ยุให้แตกแล้วเข้าตี อันนี้ได้ผลมาทุกยุคสมัยตั้งแต่ยุคอยุธยาพุ้นละพี่น้อง เข้ามายุแย่ให้คนไทยแตกแยกกัน เมื่อบ่มีความสามัคคีก็เอากำลังเข้าตี เริ่มตั้งแต่ฮุนเซนไลฟ์สด ปล่อยคลิปเสียงของนายกอุ๊งอิ๊ง ออกมาโจมตีนายก จากนั้นก็มีกระแสจากคนไทยออกมาขยายความตีความ สื่อต่างๆ ก็เอาไปลง แถมฮุนเซนเพิ่นทำนายไว้เด้ว่า อีกบ่เกิน 3 เดือน ประเทศไทยต้องเปลี่ยนตัวนายก คือจั่งฮู้กันมาก่อน จากนั้นก็สร้างสถานการณ์ตามแนวชายแดน เอาประชาชนมาเที่ยวตามปราสาทต่างๆ เพื่อยุแย่ให้เกิดความรุนแรง แต่ก็ยังบ่ได้ผล ฝีมาแตกตอนที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิด จากนั้นคนไทยก็เริ่มทนบ่ได้แล้ว จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ประกาศปิดด่านตลอดทั้งปราสาทต่างๆ ห้ามคนไทยหรือฝั่งกัมพูชาขึ้น สุดท้ายทางฝั่งเขมรเอาปืนใหญ่ยิงเข้ามาในประเทศไทย แบบบ่เลือกพิกัด พื้นที่ของไทบ้าน โรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน ถืกจรวดของทางเขมรบอมลงมา สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องคนไทยพอสมควร จากนั้นก็คือเฮาเห็นแล้วพี่น้อง มีการสู้รบกันอยู่ 4-5 มื้อ แต่ที่ฮุนเซนคาดบ่ถึง แผนยุให้แตกแล้วเข้าตี ถึงเวลาที่หน้าสิ่วหน้าขวาน คนไทยกลับมารวมกันอีกรอบหนึ่ง การมงการเมืองก็เอาไว้ก่อน รวมพลังกันให้กำลังใจกับทหารหาญที่อยู่ตามแนวชายแดน พลังน้ำใจ พลังจากคนไทย เป็นกำลังใจให้พี่น้องชายแดน บ่ว่าสิ่งของความช่วยเหลืออิหยังต่างๆ ส่งไปเป็นกำลังใจให้พี่น้องชายแดนบ่ขาดสาย อันนี้คือสิ่งที่ฮุนเซนคาดผิด คนไทยสมัยนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ประชาธิปไตย มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหรืออิหยังต่างๆ ที่เกิดในสังคม มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ แต่ว่าเมื่อภัยมาถึงก็รวมน้ำจิตน้ำใจเป็นหนึ่งเดียว จั่งว่าวิกฤตนี้รอบแรกเฮาผ่านไปได้เด้พี่น้อง แผนยุให้แตกแล้วเข้าตีของฮุนเซนบ่มีผลพี่น้อง ฮุนเซนคิดผิดแล้ว คิดใหม่เด้อฮุนเซนเด้อ แต่ถึงจั่งใดก็ตาม แม้สิบ่มีการสู้รบกันแล้ว แต่ว่าปัญหาตามแนวชายแดน รั้วตะเข็บขอบอิหยังต่างๆ ที่เป็นของคนไทยที่เขารุกล้ำเข้ามา รอบนี้จัดการให้มันเด็ดขาด เป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญ เอา สู้กันไปนำกันพี่น้อง ยามวิกฤตเฮาก็ต้องร่วมใจกันเป็นหนึ่ง เพื่อสู้ภัยจากต่างชาติ คนไทยบ่ซอยกัน จักไผสิซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ